เพราะท่านนายกมัดมัด
เดี๋ยวมีตังค์ไม่ได้ อันนี้เป็นเงินเดือนเงินเดือนนายกเงินเดือนรองนายกเงินเดือนสจครับ
อ่านี่นี่นี่ อ้าว สามแสนอ้าวห้าแสนนะ
ครับ
อ้าวนี่ห้าแสนนะ อันนี้มอบให้ทุกอำเภอ
อ่าวันนั้นเรามอบโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ไปสี่แสนใช่ไหมฮะ
อ่า
อันนี้ก็ยังเหลืออีกสิบโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลละ
โรงพยาบาลละห้าหมื่น
โรงพยาบาลละห้าหมื่น
เพื่อเอาไปดำเนินการสำหรับ
ทำห้องแยก
ห้องแยก
แยกโรค
แยกโรค
ทางระบบทางเดินหายใจครับ
อ่าโอเคนะ
ครับ
อ้าว ไว้ตรงนี้นะ อ่าสาธารณสุขรับมา มารับก็เลย อ่ารับรับรับมารับตรงนี้ดิมารับตรงนี้ดิ
ได้เลยครับ รับได้เลยครับได้เลยครับ
รับเลยรับเลยรับเลยนะรับไปเลยนะ อ้าว อ้าวก็เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องต้องมีพิธีขอเชิญชวนท่านเราทุกคน
ครับ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในไลน์นะ
ครับ
พวกเราให้กำลังใจหมอ
ครับ
แล้วก็พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
เอาพวกเราตบมือให้หมอบุคลากรทางการแพทย์หน่อยครับ ครับ ตบมือให้หน่อย แล้วก็นอกจากนั้นก็ตบมือให้สส
ครับ
แล้วก็อบจสมาชิกและรองนายกแล้วก็สจทุกคนเอาตบมือให้หน่อยครับ